สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกม Ragnarok Twilight นะครับก็เดี๋ยววันนี้จะมาสอนเพื่อนๆนะครับว่าในหนึ่งวันเราต้องทำอะไรบ้างอ่าแล้วก็มีโค้ดใหม่มาให้เพื่อนๆด้วยนะครับก็เดี๋ยวเพื่อนๆสามารถกรอกตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลยนะครับพอเข้ามาในเกมนะทุกคนอย่างแรกนี่เพื่อนๆมาที่อ่าเซนีนะสมมุติเพื่อนๆแบบว่าผ่านแล้วใช่ไหมก็มากดตรงนี้ซื้อสิทธิ์นะเพื่อนๆซื้อไปเลยเพชรมันแจกฟรีทุกวันอยู่แล้ว เพื่อนก็สามารถกดกวาดล้างได้เลยนะทุกคน ก็กดกวาดไปเลยครับสี่ครั้งนี่อันนี้ก็คือเราจะได้เซนีนะทุกคนเอาไปตีบวกอาวุธแล้วอันต่อไปก็มาที่สัตว์ขี่นะทุกคนก็กดซื้อซื้อสิทธิ์ไปเลยนะทุกคนถ้าซื้อได้ก็ซื้อไปเลย แต่อันนี้จะซื้อได้ต่อเมื่อต้องเป็น วี ไอ พี หกถึงจะซื้อได้สองครั้งนะ ถ้าใคร วี ไอ พี ไม่ถึงหกก็ไม่สามารถซื้อได้ <laughs> แล้วก็กดกวาดไปเลยถ้าเพื่อนเพื่อนมีแค่สองครั้งก็กดกวาดไปเลยครับไม่ต้องไปไม่ต้องไปเล่นนี่ตรงนี้ตรงนี้เพื่อนๆสามารถกดฟาร์มทีเดียวสามครั้งได้กดตรงคำว่าสิทธิ์รวมนะทุกคน กดสิทธิ์รวมแล้วก็ใช้เพชรสี่ประมาณสี่สิบแล้วเพื่อนๆก็สามารถกดเข้าด่านไปได้เลย แล้วก็เวลาเขาสู้เสร็จเขาจะใช้สิทธิ์ให้เราหมดเลยสามครั้งอ่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอมันสู้เสร็จก่อน ใช้เวลาไม่นานเพื่อนใช้เวลาสู้แป๊บเดียว อ่ะหลังจากเราสู้เสร็จแล้วเราก็กดย่อยของได้นะทุกคนกดย่อยไปเลยนี่แล้วต่อมาเพื่อนๆก็นี่เราเมื่อเราเมื่อกี้เรากดด่านอาวุธไปใช่ไหมเนี่ยเขาจะใช้สิทธิ์ให้เราถึงสามครั้งเลยในทีเดียวนะทุกคนแล้วก็ด่านสัตว์ขี่เพื่อนๆก็ถ้าสิทธิ์เราหมดแล้วแต่ถ้าตรงนี้ยังเป็นดาวใหม่อยู่นะทุกคนก็สามารถกดท้าทายได้เหมือนเดิมนะ แล้วก็ตรง อี เอ็กซ์ พี เนี่ยเพื่อนๆสามารถซื้อสิทธิ์จำเป็นต้องซื้อสิทธิ์ทุกวันนะเพื่อเพิ่มเลเวลให้ตัวเองได้ไวขึ้น อ่ะซื้อเข้าไปแล้วเพื่อนๆก็เข้าไปสู้ด่านเนี่ยให้ครบทุกวันนะมันจะรีเซ็ตทุกๆเที่ยงคืนนะทุกคนเราต้องใช้สิทธิ์ให้หมดก่อนนะ เพราะตรงนี้เราจะถ้าถ้าเราไม่ทำเราก็จะเสียเสีย อี เอ็กซ์ พี ไปฟรีๆเลย อันนี้จำเป็นมากเพื่อนต้องมาทำตรงนี้มันขึ้นเวลาต่อเนื่องเป็นศูนย์อะ แล้วก็โบนัส อี เอ็กซ์ พี มัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยเพื่อนๆต้องมาใช้เพชรซื้อนะหนึ่งขวดก็สิบห้าเพชรหนึ่งชั่วโมงอยู่ได้หนึ่งชั่วโมงนะทุกคนก็กดซื้อไว้ก็ซื้อไว้แล้วก็เล่นให้ครบสามถึงสามครั้งแล้วก็มันจะช่วยให้เราฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี ไวขึ้นด้วยนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรารอมันฟาร์มเสร็จนี่เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูว่ารอบหนึ่งได้ อี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่ แล้วเวลาเราจะดูหลอด อี เอ็กซ์ พี ตัวเองนะครับกดคำว่าตัวละครของตัวเองนะครับอยู่ข้างล่างกดตรงคำว่าตัวละครแล้วก็มาที่ตรงรูปแว่นขยายตรงนี้ เขาก็จะขึ้นหลอด อี เอ็กซ์ พี ให้เราดูนะครับว่าเราต้องการ อี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่ ตอนนี้เราเลเวลสามร้อยสิบห้านะครับก็ต้องการ อี เอ็กซ์ พี ถึงยี่สิบเก้าล้านเลยนะแต่เวลาเราลงอันเนี้ยอันนี้เราก็เขาก็จะบอกว่าเราได้ อี เอ็กซ์ พี ต่อรอบเท่าไหร่ต่ำๆก็อาจจะแบบรอบละหนึ่งเวลรอบละหนึ่งเวลได้เลยแล้วก็ตรงพูดผีเนี่ยเพื่อนๆก็มาอัปเกรดให้มันขึ้นไปเวลสูงๆนะทุกคนมันจะเพิ่มพลังให้เราเยอะมากๆเนี่ยตรงเนี้ย อันนี้ก็คือหลังจากเวลหกสิบเขาก็จะปลดขั้นห้าให้เรานะตรงนี้ยิ่งเราเวลเยอะ ตรงนี้เขาก็จะเพิ่มพลังให้เราเยอะขึ้น แล้วก็เพื่อนๆสามารถปรับตรงเนี้ย แนะนำว่าให้เพื่อนๆมาปรับตรงนี้เป็นสีม่วงนะทุกคน เราจะได้ไม่ต้องไปกดใส่บ่อยๆ ก็มากดให้เป็นสีม่วงขึ้นไปนะครับ เวลาเราไปฟาร์มอุปกรณ์เราก็เอามาย่อยนะครับ ย่อยแล้วก็เนี่ยกดตรงเครื่องแยกนะครับ เราได้อุปกรณ์มาเราก็เอามาย่อย แต่ถ้าตรงเนี้ยมันไม่ขึ้นให้ auto ย่อยก็อย่าไปย่อยนะครับ ตรงนี้เขาเอาไว้ผสมของ นี่แล้วก็แทนที่เห็นไหมเวลาเรา drop ของอะไรมาก็ไม่ต้องไปกดบ่อยๆ ถ้าเราเราต้องปรับตรงนี้ให้เป็นสีม่วงนะทุกคน นี่ดูโอ้โหรอบนึงได้รอบนึงแบบได้ทีห้าสิบแปดล้านหกหกสิบล้านอะทุกคน เมื่อกี้เวลจากสามร้อยสิบสี่อะ ขึ้นมาเท่านี้เลยเหรอเอ้ยสามร้อยสิบห้าขึ้นมาสองเวลเลยทุกคนเห็นไหมเนี่ยมันเพื่อนๆสามารถเก็บเวลได้จากตรงนี้เวลไวมากๆอ่ะเหมือนอันนี้ใกล้ใกล้จะเปลี่ยนอาชีพแล้วอ่ะเดี๋ยวสามร้อยยี่สิบแล้วเราก็จะเปลี่ยนอาชีพได้ใช่ไหมเดี๋ยวดูซินี่สามร้อยยี่สิบตรงนี้ก็จะเปิดนะทุกคนสามร้อยยี่สิบเราก็จะไปคลาสหกได้ละอ่ะสมมุตินะเพื่อนๆกดตรงเนี้ยต้องกดให้ครบถึงสามครั้งอ่าแล้วก็ แล้วก็สัตว์ขี่ก็ผ่านไปอ่าตรงนี้ก็เพื่อนๆก็เหมือนกันนะตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถกด เพิ่มซื้อสิทธิ์ไปได้เลยนะครับถึงสามครั้งถ้าเป็น วี ไอ พี หก กดซื้อแล้วก็ไปกวาดให้หมดเลยแล้วก็ตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถกวาดได้เหมือนกันนะต้องกวาดก่อนเที่ยงคืนนะทุกคนทำให้ทำตรงเนี้ยรายวันให้ครบก่อนถึงเที่ยงคืนแล้วตรงนี้ก็เป็นของแจกนะครับเป็นของรายวันก็มาเก็บตรงนี้แล้วก็ประลองก็แนะนำให้เพื่อนๆซื้อสิทธิ์ให้ครบเลยนะครับซื้อไปเลยถ้าซื้อได้ก็ซื้อไปเลยนะครับซื้อสิทธิ์ให้ครบไปเลยนี่กดซื้อไปเลยแล้วก็เวลาเราต่อสู้มากดตรงคำว่า Flash Sale นะครับได้ อี เอ็กซ์ พี ทีละหนึ่งล้านหกแสนเลยนะทุกคน ก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆกดตรงคำว่า Flash Sale ไปเลยนะครับถ้าถ้าขึ้นตรง Flash Sale มาก็กดไปเรื่อยๆเลยครับ Flash Sale ตรงเนี้ยเพราะถ้าเรากด Flash Sale เนี่ยมันก็จะชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับเห็นไหมทุกคนได้ อี เอ็กซ์ พี ทีละล้านห้าล้านหกล้านห้าล้านหกได้เรื่อยๆเลยแค่นี้ทุกคนก็จะสามารถ อี เอ็กซ์ พี ขึ้นไวมากๆแล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับเวลาเพื่อนๆหา quest ไม่เจอนะครับมากดตรงที่รายวันนะครับแล้วก็มากดตรง ทัศนาจรอาณาจักรตรงนี้นะครับก็จะขึ้นรูป quest ตรงนี้นะทุกคนวิธีทำ quest นะครับให้เพื่อนๆมากดตรง รูปรองเท้านะทุกคนอย่ากดตรงนี้นะกดตรงนี้มันไม่ไปนะครับเขาให้กดตรงรองเท้านะเวลาเพื่อนๆไปทำ quest ก็กดตรงที่รูปรองเท้าได้เลยเขาจะพาเราไปทำ quest นะทุกคนเนี่ยเขาก็จะพาเรามาที่ทำ quest นะทุกคนเวลาเราเวลาเราจะทำ quest ก็กดตรงที่รูปรองเท้านะครับเนี่ยเวลาเพื่อนหา quest ไม่เจอใช่ไหมก็มากดที่รายวันนะครับแล้วก็มากดตรงทัศนาจรตรงนี้กดเข้าไปแล้วก็เลือกที่รูปรองเท้าคลิกที่รองเท้าปึ๊บเขาจะวิ่งมาให้เราทำ quest ประมาณนี้นะทุกคนนี่เราก็ได้ของแล้วเห็นไหมเวลาเราจะทำกิจกรรมอะครับกดที่รายวันนะครับทุกคนแล้วก็มากดตรงคำว่ากิจกรรมชั่วขณะ แล้วเวลาเพื่อนๆจะทำคุ้มกันใช่ไหมเราจะทำได้ถึงสามครั้งก็แนะนำให้เพื่อนๆมาทำตอนเวลาสามโมงถึงห้าโมงเย็นนะครับก็ใช้ไปเลยนะครับสามสิทธิ์ห้ามใช้ก่อนเวลานะครับก็ถ้าใช้ก่อนเวลา อี เอ็กซ์ พี จะไม่คูณสองนะแล้วก็ช่วงหนึ่งทุ่มก็จะเป็นการสู้กับสู้กับบอสนะทุกคนก็จะมีบอสออกมาตอนเป็นบอสเป็นบอสบุกกิลนะทุกคนก็ไปช่วยกันตีได้ตอนเวลาหนึ่งทุ่มถึงทุ่มสิบห้ามีเวลาแค่สิบห้านาทีนะผมแต่บอสตายไวมากแล้วก็ศึกซัมมิตก็จะมีก็จะมีวันจันทร์กับวันพฤหัสนะก็เริ่มสองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งส่วนปาร์ตี้เกาะก็มีวันจันทร์กับวันพฤหัสเริ่มเที่ยงถึงเที่ยงสิบห้านะทุกคนก็จะเป็นการแจก อี เอ็กซ์ พี ฟรีๆอะไรประมาณนี้ประมาณนี้ทุกคนแล้วก็ ต่อไปก็เป็น เอ็ม วี พี นะสิ่งที่ทุกคนต้องมาทำก็คือตรงนี้เพื่อนๆสามารถซื้อสิทธิ์ได้นะถ้าถ้าซื้อได้ก็กดซื้อนะครับก็ ลงบอสคลาสที่เพื่อนๆสามารถไปได้สูงสุดก็ลงตรงนั้นให้ครบในทุกวันนะทุกคน ก็ต้องมาลงบอสตัวนี้ทุกวัน เพื่อนๆถึงคลาสไหนก็ลงตัวนั้นให้ครบนะครับ มันจะรีตอนเที่ยงคืนนะทุกคนอันนี้ ส่วนอันนี้ก็แนะนำให้เพื่อนๆมากดสู้ได้ตลอด ก็อันนี้ก็คือทุกๆหนึ่งชั่วโมงเขาก็จะ reset ให้เราหนึ่งแต้มนะ ก็เพื่อนๆก็สามารถกดสู้ไปได้เรื่อยๆครับ อันนี้ก็แบบว่าได้ของฟรีทุกคนก็สามารถเข้ามาสู้ได้เรื่อยๆ แล้วก็มาที่ตรง เอ็ม วี พี แควนข้างล่างนะครับ ก็กดเข้าไปปุ๊บ ตรงนี้เพื่อนๆก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆเข้ามาสู้บอสตลอดนะครับ ทุกครั้งที่มีพลังกายนะทุกคน ก็พลังกายก็เพื่อนๆก็สามารถกดดูโฆษณาได้สามครั้งก็จะได้ฟรีสามขวดนะครับ ก็จะจะได้พลังกายเพิ่มมาอีกหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ก็สามารถสู้บอสได้อีกสามตัว เพื่อนๆก็สามารถเอามาฟาร์ม drop ของอัปเกรดตัวละครได้ ให้เราเก่งขึ้นได้ตลอดเวลา อ่า แล้วก็มาที่เขตหวงห้ามตรงนี้ก็แนะนำให้เพื่อนๆห้ามพลาดนะครับ ก็ เข้ามากดสู้ให้ได้ทุกครั้งนะครับ ตรงนี้ก็ เพื่อนๆสามารถเข้าได้วันละสองครั้ง แต่ต้องใช้อันนี้นะทุกคน ทุกคนต้องไปหาอันนี้มาเป็นตั๋วเข้านะครับ ส่วนวิธีหานะครับ เพื่อนๆก็กดออกมาที่ข้างนอกนะครับ ก็มาที่ ตรงนี้นะครับ ผจญภัย กดตรงที่เป็นรูปแผนที่ตรงนี้นะครับ ที่มีขึ้นว่ามีพลัง มีรางวัลผจญภัยที่รับได้นะครับ ก็มากดตรงนี้ มากดตรงที่รูปแว่นขยายตรงนี้นะครับ รับรางวัลแล้วเขาก็จะมี ให้เราดูนะครับ ว่าในผจญภัยมีโอกาส drop อะไรบ้างในแผนที่นี้ นี่ ซึ่งที่เราต้องการก็คือเราต้องการอันนี้ เขาก็จะ drop อันนี้ให้เรา มีโอกาสที่เราจะ drop ได้ ถ้า มีโอกาสที่เราจะ drop ได้นะครับ ก็ถ้าเรา drop ได้ครบสิบครั้ง เราก็จะสามารถเข้าไปลุย dungeon อันเมื่อกี้ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเมื่อกี้เราเรา drop ได้ไหมนี่ ก็มาดูครับ อันนี้ก็คือเราสามารถกดดูของที่เรา drop ได้นะครับ กดที่แว่นขยายว่าเรา drop อะไรมาได้แล้วบ้างตอนนี้ นี่ก็ได้ประมาณนี้ เราเราก็กดรับตรงนี้นะครับ กดที่รูปเรือเราก็จะสามารถรับรางวัลได้ แต่นี้ drop ไม่ได้ ก็อดไป <laughs> อ่ะเราก็ปล่อยไป แล้วก็เพื่อนๆสามารถ กดลุย auto ตรงนี้ได้นะครับ ก็ยิ่งเราผ่านด่าน ยิ่งเราฆ่าบอสเยอะเท่าไหร่ เราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี ต่อชั่วโมงเยอะเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวพอเราฆ่าบอสตัวนี้เสร็จเราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี มากขึ้นต่อชั่วโมงนะครับ นี่หลังจากเราฆ่าเจ้าโปลิงตัวนี้ได้เนี่ย เห็นไหมทุกคน หลังจากเราฆ่าเสร็จ อี เอ็กซ์ พี ด่านต่อไปเขาก็จะเพิ่มพลังให้เราจากเมื่อกี้เพิ่มมาแสนหกนะ อี เอ็กซ์ พี ต่อด่าน นี่เขาจะเพิ่มพลังมาให้เราเป็นแบบเก้าล้านสองแสนต่อชั่วโมงแล้วเห็นไหม อันนี้เราก็สามารถออฟไลน์ฟาร์มได้นะทุกคน ไม่ต้องเปิดเกมไว้ตลอด เราปิดไปปุ๊บหนึ่งชั่วโมงเราเข้ามารับ อี เอ็กซ์ พี เก้าล้านได้เลย อ่ะแล้วอันต่อไปก็เป็น เอ็ม วี พี ข้ามแคว้นนะครับ ก็เพื่อนๆก็สามารถดูเวลาบอสตรงนี้ได้นะครับ ก็เป็นบอสกิจกรรมที่เป็นการตีแบบรวมรวมเซิร์ฟนะครับ อันนี้ก็ เพื่อนๆก็สามารถฟาร์มได้ครั้งละสอง สองครั้งต่อวันนะทุกคนก็กดแนะนำว่าให้เพื่อนๆมาฟาร์มไว้ทุกครั้งนะครับ เขาแจกของดีมากๆ ก็เพื่อนๆก็สามารถซื้อสิทธิ์ได้ แต่ก็ต้องเป็น วี ไอ พี ระดับแปดนะทุกคนอันนี้ ก็อีกหนึ่งชั่วโมงครึ่งเขาก็จะเกิดละ ก็เขาก็จะเกิดตามเวลานี้นะทุกคน มีสามรอบนะ สิบเอ็ดโมง แล้วก็สี่โมง แล้วก็สองทุ่มครึ่ง เพื่อนๆก็สามารถ เข้าไปสู้บอสได้ตามเวลานี้ มาดูเวลาที่ตรงนี้นะครับ กดที่ เอ็ม วี พี แควน อ่า อันนี้ก็เป็นของรางวัลนะครับ สำหรับคนที่ฆ่าบอสเป็น damage อันดับที่หนึ่งนะครับ อ่ะต่อไปก็เป็นท้าทาย auto นะทุกคน อันนี้ก็คือสำหรับคนที่ซื้อ วี ไอ พี นะ เราก็จะสามารถติ๊กตรงนี้ได้ ติ๊กติ๊กติ๊ก แต่เราต้องจ่ายตังค์ทั้งหมด ห้าร้อยสามสิบ บาท เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องไปฟาร์มบอสเอง เราปล่อยให้มัน เอ เอฟ เค เราออกเกมเขาก็จะไปล่าบอสให้เราเลย เพื่อความสะดวกสบายสำหรับเพื่อนๆ ถ้า อันนี้ก็สำหรับคนที่ซื้อนะครับ ก็จะสามารถแบบฟาร์มได้สบาย เราไม่ต้องเข้าเกมเลย เขาก็จะไปวิ่งตีบอสให้เราสบายๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือตรงใต้คำว่า เอ็ม วี พี นะทุกคน ตรงปริมณฑลตรงนี้ นี่ อ่ะ ตรงนี้ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวขึ้นมาให้เพื่อนๆพอดีเลยนี่ เอ็ม วี พี กาชา ถ้าตรงนี้ขึ้นมาเพื่อนๆรีบไปเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวเราก็กดเข้าไปท้าทายนะครับ นี่เขาก็จะเริ่มแล้ว เดี๋ยวแต่เพื่อนๆต้องหาปาร์ตี้นะ บอสกำลังจะเกิดละ เดี๋ยวเราหาปาร์ตี้ก่อนนะ นี่เดี๋ยวเราฆ่าบอสก่อน โห damage ไม่ถึงอะตอนนี้เราอยู่ damage อันดับสองนะทุกคนนี่ แนะนำว่าให้เพื่อนๆเข้าร่วมปาร์ตี้นะทุกคน ยิ่งถ้าเราได้ที่หนึ่งนะ เราก็จะได้ของ drop ซึ่งถ้าที่หนึ่งเราจะได้ของดีกว่าที่อยู่ที่สองที่สามนะทุกคน โห ตอนนี้เราอยู่ที่สองละ damage สู้ไม่ได้ โห ที่หนึ่ง damage มันแรงมาก อีที่หนึ่ง อุ้ยจะแซงแล้ว จะแซงที่หนึ่งแล้ว อุ้ยแซงแล้ว แซงแล้ว โห ที่หนึ่ง damage มันดีดจริงอะ โอ้ย ตอนนี้สูสีมาก โอ้ย damage ไม่ดีดเลย damage ไม่ขึ้นเลย อุ้ยแซงแล้วทุกคน แซงแล้ว สวย เราต้องรวมปาร์ตี้ได้สามคนนะทุกคน แล้วยิ่ง damage เราเยอะเราจะได้ที่หนึ่ง แล้วต้องคำว่าของ drop เนี่ย ถ้าเป็นชื่อ ถ้าเป็นชื่อปาร์ตี้เรา เราก็จะได้ทุกคนเลยนะ ตรงนี้ก็แนะนำให้เพื่อนๆเข้ามาสู้ได้ ถ้ามันขึ้นมาเพื่อนๆต้องมารีบมาเลยนะ เพราะมันจะแจ้งเราหนึ่งนาทีก่อนที่มันจะเกิดนะ โอ้ตอนนี้ damage เราขึ้นที่หนึ่งเลยนะ damage เราตอนนี้สามสิบล้าน ที่สอง damage ตามมาติดๆยี่สิบเก้าล้าน แต่ไม่สามารถแซงเราได้ ซึ่งของรางวัลมีอะไรบ้าง อ่ะ ดูกัน นี่ของรางวัลก็จะมีดาบ มีตุ้มหู แล้วก็มีเซตแฟชั่นสองอันนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้อะไร อ่ะบอสกำลังจะตายแล้วเหลือสามหลอด อ่าเหลือหลอดเดียว อ่า อ่า ตอนนี้ปาร์ตี้เราขึ้นที่หนึ่งนะทุกคน นี่ อ่าของรางวัลนี่เราก็ได้แล้ว ขณะนี้คุณติดอันดับหนึ่งเราก็จะได้ของรางวัลตามนี้ แล้วของรางวัลก็จะไปอยู่ในกระเป๋านะทุกคน นี่ เราก็จะมากดที่กระเป๋านะทุกคน ของก็เข้ามาอยู่ตรงคำว่าเศษนะ หลังจากเราสะสมเศษครบเราก็จะสามารถเปิดเป็นชุดได้นะ เปิดเป็นเซตได้ ก็คือเราต้องเก็บอีกให้ครบสิบห้าชิ้น ตอนนี้เราได้มาแปดชิ้นแล้ว แล้วก็ผมเนี่ย ยิ่งเราไปฟาร์มเราก็จะได้ของฟรี แล้วก็จะได้เป็นชิ้นส่วนมาปลดล็อกนะทุกคน สำหรับเพื่อนๆที่หาเพชรไม่ได้นะครับ ก็เราจะมีวิธีหาเพชรอยู่อย่างอีกอีกอย่างหนึ่งก็คือฟังก์ชันตรงคำว่าตีค่าตรงนี้นะครับ กดที่กระเป๋ากดที่กระเป๋าเป้นะทุกคน แล้วก็มากดตรงคำว่าตีค่าตรงนี้ อ่าสำหรับเพื่อนๆมาตรงที่ตีค่าเสร็จเนี่ย สิ่งพวกนี้จะเป็นเพชรให้เราได้ ก็คือเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปตรวจ เพื่อนๆสามารถตรวจได้ห้าครั้งนะ แนะนำให้เพื่อนๆกดตรวจแค่ห้าครั้งพอ อ่า มากดจิ้มตรงที่มันเป็นแสงๆเนี่ยทุกคนสามารถหมุนได้นะทุกคน ตรงนี้หมุนได้นะ เราก็หมุนหาจุดเนี่ยที่มันเป็นอย่างเงี้ย เราก็กดตรวจนะทุกคน ตรวจ อ่า ตรวจตรงนี้เสร็จปุ๊บ ถ้าขึ้นว่าเพิ่มเราก็จะได้เกะ เราก็จะได้เพชรหนึ่งร้อย อ่า แล้วมากดตรงนี้ ตรวจอีกที นี่เราได้เพชรเป็นสองร้อยแล้วนะทุกคน นี่เพชรเป็นสองร้อยห้าสิบแล้ว นี่เป็นสามร้อยแล้วทุกคน แล้วยิ่งถ้าเราตรวจเพิ่มถึงห้าครั้งนะ นี่ได้เพชรชมพูหนึ่งร้อยเพชร แล้วเพื่อนๆก็นี่คือของรางวัลนะทุกคนที่อยู่ข้างบนนี้ ราคาขนาดนี้หนึ่งร้อยเพชรกับสามร้อยเพชรนะ เพื่อนๆกดคำว่าขายของสะสมนะ ห้ามกด แล้วพอเพื่อนๆกดคำว่าขายของสะสมเสร็จปุ๊บ เพื่อนๆก็จะได้เพชรตรงนี้หนึ่งร้อย แล้วก็ได้เพชรฟ้าสามร้อย อ่ะเดี๋ยวดูตรงนี้นะ ตรงนี้ตอนนี้มีอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะ อ่ะเดี๋ยวดูพอกดขายนะ เพื่อนๆห้ามกดตรงคำว่าตีค่าทันทีนะ ให้กดตรงนี้ ให้กดตรงคำว่าขายของสะสม เพื่อที่เราจะได้เพชรเข้ากระเป๋าของเรา อ่ะเรากดขาย กดขายได้เลย ปุ๊บ เพชรก็จะเข้ามาในกระเป๋าเราทันที นี่เราได้แล้วเห็นไหม เพชรเติม อันนี้คือเพชรเติมเงินนะทุกคน เราได้เพชรฟรีๆมาเลยหนึ่งร้อยเพชรแบบไม่ต้องเสียตังค์เลย แต่เพื่อนๆต้องตีให้ติดถึงห้าครั้งนะ ถ้าตีติดแค่สาม แล้วมันมีโอกาสลดด้วยนะทุกคน แต่ถ้าตีติดถึงห้าครั้งเราก็จะได้เพชรแบบนี้แหละ อ่ะเดี๋ยวลองให้ดูอีกอันหนึ่งนะทุกคน นี่กดตีโป๊ะ นี่ได้ละหนึ่งร้อยเพชร เห็นไหมเพชรหาง่ายมาก นี่ได้สองร้อยเพชร กดอีก โป๊ะ เป็นสาม เอ้ย เป็นสองร้อยห้าสิบเพชร โป๊ะ นี่ โอ้โห มาง่ายจังอะ อีกทีนึง โอ้ย ปลอมเพื่อหมดเลย อ่า นี่เราให้เพื่อนๆดู โอ้ย เหลือศูนย์เลยคน เหลือหนึ่งเลย กดขายเลยได้สิบเพชร เห็นไหม มันมีความเสี่ยงอยู่ ถ้าขึ้นว่าปลอมก็คือจบเลย โอ้ เซ็งเลย แล้วก็เวลาเราจะเปิดหีบกิลนะทุกคนก็มาดูตรงนี้เราจะต้องใช้เลขถึงห้าตัวนะ ก็เพื่อนๆก็ต้องกดคำว่าขอช่วยเหลือ ขอช่วยเหลือ ขอร้องกิลตรงเนี้ย แล้วก็เขาจะให้เลขเรามา เพื่อนๆก็ดูตรงข้อความข้างล่างนะ มากดตรงนี้ก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะมีขึ้นตรงนี้นะทุกคน ตรงคำว่าแชร์รหัส แต่ถ้ารหัสเรายังไม่ผ่านตรงนี้มันจะขึ้นว่าแบบขอ ขอร้องอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ จะขึ้นเป็นแชทข้อความขึ้นมา เพื่อนๆก็ค่อยๆเลื่อนหาเนี่ย ตรงนี้เขาก็จะบอกเนี่ย ตัวที่ห้าของรหัสของฉันคือสอง อ่า แล้วตัวที่ห้าของรหัส ตัวรหัสก็คือสองใช่ไหมนี่ เป็นรหัสที่ห้าเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นคือสองของจริงๆ เพื่อนๆก็เลื่อนหาไปเรื่อยๆจนเอาเรียบเรียงมาครบ ก็จะมีคนคอยบอกรหัสเราเรื่อยๆ สามหนึ่งสี่หนึ่งสอง ก็เพื่อนๆก็ลองไปใส่กันดูนะว่าได้ไหม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เพื่อนๆต้องทำทุกวันนะครับ ก็มาที่ตรงคำว่าปราสาทก่อนนะทุกคน ถ้ามันไม่ขึ้นตรงนี้เพื่อนๆมาตรงคำว่าปราสาท แล้วก็มาเลือกตรงตัวละครที่ชื่อว่าชมรมโบนัสนะทุกคน แล้วก็มากดตรงคำว่ามิด อะไรนะ มิดชิดทองตรงนี้นะทุกคนต้องมาสู้ตรงนี้ เพื่อนๆต้องสู้ตรงนี้ให้ครบ ยี่สิบ ครั้งนะ ก็คือแล้วเขาจะปลดไปเรื่อยๆตอนนี้ เพื่อนๆสามารถตะลุยมาจนถึงด่านที่ สิบเจ็ด ได้แล้วนะครับ ก็เขาก็จะเปิดบทถัดไปในวันต่อไปนะ ก็แนะนำให้เพื่อนๆรีบมาทำตรงนี้นะครับ ก็ทุกวันเพื่อนๆต้องมาตีตรงนี้ห้ามพลาดนะทุกคน ก็ตีให้ครบ ยี่สิบ ครั้ง แล้วก็เราก็จะได้เจ้าตัวนี้มา ก็ประมาณนี้ทุกคนสำหรับสิ่งที่ต้องทำทุกวันนะครับ ก็ถ้าพลาดตรงไหนไปขาดตรงไหนไปเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย